ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูกันอย่างใกล้ชิดกับหนึ่งในปืนรีวอลเวอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ Smith & Wesson Model 686 รุ่นปี 2025 ปืนลูกโม่คลาสสิกนี้เป็นที่ชื่นชอบของนักยิงปืนมาหลายทศวรรษ และในรุ่นปี 2025 นี้ก็ได้นำเสนอมาตรฐานใหม่ที่ผสมผสานระหว่างงานฝีมือสไตล์เก่าและประสิทธิภาพสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบปืนรีวอลเวอร์เพื่อการยิงเป้า การป้องกันบ้านหรือเพียงเพื่อความงดงามขององค์การออกแบบอาวุธปืนเหนือกาลเวลา รุ่นนี้รับรองว่าจะต้องดึงดูดความสนใจของคุณแน่นอน งั้นเราไปดูกันเลยว่าทำไมโมเดล 686 ปี 2025 ถึงโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย รุ่นใหม่ของ 686 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและหรูหราด้วยโครงสเตนเลสที่ขัดเงาอย่างละเอียด Smith & Wesson ให้ความสำคัญกับความแม่นยำในการผลิตและการเก็บรายละเอียดมากกว่าที่เคย พื้นผิวสเตนเลสแบบขัดด้านให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม ในขณะที่ยังคงรูปลักษณ์แบบรีวอลเวอร์คลาสสิกที่นักสะสมหลงใหล ด้ามจับยังได้รับการออกแบบใหม่ให้เข้ากับสรีระมากขึ้น เพื่อให้จับได้กระชับและควบคุมได้ดีแม้ยิงเป็นเวลานาน ปืนยังคงมีลำกล้องแบบ Full Underlug อันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งช่วยเพิ่มสมดุลและลดแรงดีดของปากกระบอก รุ่นนี้มีให้เลือกหลายขนาดลำกล้อง ตั้งแต่ขนาดกระทัดรัด 2.5 นิ้วไปจนถึงรุ่นยาว 6 นิ้วสำหรับทั้งผู้ที่พกซ่อนและนักยิงเป้าประจำ Overall แล้วโมเดล 686 ปี 2025 ดูแข็งแรงสง่างาม และเปี่ยมคุณภาพตามมาตรฐานของ Smith & Wesson Performance Center ในด้านประสิทธิภาพ ปืนรุ่นนี้ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ สามารถใช้กระสุนได้ทั้ง 0.357 แมกนัมและ 0.38 Special บวก P ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมาก ไม่ว่าคุณจะต้องการพลังสูงของแมกนัมหรือแรงถอยหลังที่นุ่มนวลขององ38 สำหรับการฝึกซ้อมปืนรุ่นนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างดีเยี่ยม ระบบไก Double Action Double Action ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าๆ เพราะมีการปรับปรุงกลไกภายในและความละเอียดในการประกอบมากขึ้น เมื่อเปลี่ยนเป็น Single Action Single Action การลั่นไกจะคมและสม่ำเสมอทำให้ยิงได้แม่นยำและต่อเนื่อง การควบคุมแรงถอยหลังทำได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะสำหรับปืนขนาดนี้เพราะมีโครงสร้างเหล็กทั้งตัวและการกระจายน้ำหนักที่สมดุล ด้านความแม่นยำก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กลุ่มกระสุนแน่นในระยะ 25 หลาไม่มีการหน่วงของไกและให้ผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ทุกนัด ไม่ว่าคุณจะใช้ในสนามยิงปืนหรือป้องกันตัวในบ้าน ปืนรุ่นนี้ให้ทั้งความมั่นใจและความเชื่อถือได้อย่างเต็มที่ในทุกครั้งที่เหนี่ยวไก สิ่งที่ทำให้โมเดล 686 ปี 2025 แตกต่างจากคู่แข่งคือจุดขายเฉพาะตัว Smith & Wesson สามารถผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมได้อย่างลงตัว รุ่นปีนี้มีระบบเข็มแทงชนวนแบบปรับปรุงใหม่เพื่อความเสถียรในการจุดชนวน เพิ่มศูนย์หน้าแบบไฟเบอร์ออปติกเพื่อการเล็งที่รวดเร็วขึ้น และรองรับการติดตั้งศูนย์กลางคืน Night Sight ได้ด้วยโครงแบบ L-frame ให้สมดุลที่พอดีแข็งแรงพอรับแรงของกระสุนแมกนัมได้ แต่ก็ไม่หนักเกินไปเหมือนโครง N-frame และยังคงความเรียบง่ายของรีวอลเวอร์ไว้ครบ ไม่มีแมกกาซีนไม่ต้องถอดซับซ้อนแค่กลไกเชิงกลที่แม่นยำเหนือกาลเวลา ทำความสะอาดและบำรุงรักษาได้ง่าย นักสะสมจะต้องชื่นชอบกับโลโก้ Smith & Wesson ที่สลักไว้อย่างสวยงาม และการจัดวางหมายเลขซีเรียลที่ดูหรูหราเพิ่มมูลค่าให้ตัวปืน ในด้านราคา Smith & Wesson Model 686 ปี 2025 อยู่ในระดับกลางถึงพรีเมียม โดยมีราคาขายประมาณ 950-1,050 ดอลลาร์อเมริกาขึ้นอยู่กับความยาวลำกล้องและออปชั่นต่างๆ เมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ ปืนรีวอลเวอร์ผลิตในอเมริกาที่ทนทาน ใช้วัสดุเกรดสูงและมีประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากนี่คือปืนที่สามารถอยู่กับคุณไปได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะใช้ซ้อมยิงทุกสุดสัปดาห์ หรือเก็บไว้เพื่อป้องกันบ้านก็ตาม สรุปแล้ว Smith & Wesson Model 686 ปี 2025 คือปืนรีวอลเวอร์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรักปืนลูกโม่ แข็งแรงแม่นยำออกแบบอย่างสวยงามและสร้างขึ้นเพื่อทั้งพลังและความละเอียด มันยังคงไว้ซึ่งตำนานของซีรีส์ 686 ในขณะเดียวกันก็เพิ่มคุณสมบัติที่ทันสมัยเข้าไปอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรีวอลเวอร์ตัวยงหรือมือใหม่ที่มองหาปืน 0.357 แมกนัมที่เชื่อถือได้รุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน มันไม่ใช่แค่ปืนแต่เป็นสัญลักษณ์ของฝีมือและความน่าเชื่อถือ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับโมเดล 686 รุ่นใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยและสนุกกับการยิงปืนครับ